ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Headshot นะครับผม เดี๋ยวนี้ ไปกันเลย นะครับ เออขออภัยกันด้วยนะครับที่มีเสียง
เรือตรวจการไกลฝั่งเรือหลวงกระบี่เป็นเรือในโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วเป็น
ซึ่งพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
การ มาตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย
ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เตเตเต
เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางเรือเมื่อวันที่
อัป เดตตั้งนานแล้ว
ยี่สิบสามสิงหาคม
ก็เออมาฉัน
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ฉัน โอ้ย
และเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีปล่อยเรือลงน้ำเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รบตามยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือ ซึ่งการประกอบตัวเป็นศูนย์ใหญ่ของการ
ขอไปด
และเรือตรวจการของเรือ
ู นี่นะ
ได้ดำเนินการโดยบุคลากรของกองทัพเรือที่มีพัฒนามาอย่างต่อเนื่องทำให้กองทัพเรือได้ใช้ศักยภาพความรู้ความสามารถของกำลัง
โอ้ ไม่
ในการดำเนินการติดตั้ง
อวดเพื่อนกว่า
ทดสอบและดัดแปลงเรือ และจะใช้แบบเรือทุกประเภท
ปืน ระดับหนึ่งเลย
แต่ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างเรือขนาดใหญ่เพื่อการพกพาทันที
นะครับ อือหือ เสียงออกมาเต็มเปี่ยม
ตามพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา
อ่า มัน
เรือหลวงกระบี่เป็นเรือรบประเภทเรือตรวจการไกลฝั่งชั้นริเวอร์
ให้เพื่อนพี่ครับตามไหม
หมายเลขเรือ ห้าห้าหนึ่ง ขึ้นระวางประจำการอยู่ในสังกัดหมวดเรือที่หนึ่ง
ขอเอาปืนโกน
กองเรือตรวจทางกองเรือยุทธการ
เอไหมเนี่ย
ทัพเรือสัตหีบเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ได้สี่เงาเซ
เป็นเรือตรวจการระยะไกลที่มีสมรรถนะสูงในการปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศ
เอาก็เอาไว้
การช่วยเหลือประชาชน
เอาอันนี้ดีกว่าบี
การป้องกันและคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน
เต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  เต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 
ตลอดจนการรักษากฎหมายในทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เตเตเต
นอกจากนี้กองทัพเรือยังได้จัดสร้างเรือหลวงแหลมสิงห์ซึ่งเป็นเรือตรวจการปืนลำใหม่เพื่อทดแทนเรือตรวจการระยะปานกลางตามยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งได้ทยอยปลดประจำการและใช้ปฏิบัติการร่วมกับเรืออากาศนาวีหน่วยกำลังต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งหน่วยกำลังนาวิกโยธินและหน่วยสงครามพิเศษทางเรือในภาวะปกติโดยมีขีดความสามารถปฏิบัติการรบสองมิติทั้งการปฏิบัติการสงครามผิวน้ำและการต่อสู้ภัยคุกคามทางอากาศ
ดูพี่ผมนะครับ อ่าพี่ผมดีกว่า
โดยกองทัพเรือได้จัดซื้อแบบแปลนรายละเอียดและพัสดุสำหรับการสร้างเรือ จากบริษัทแลนซันจำกัดในลักษณะแพ็กเกจเดียลและมอบหมายให้กรมอู่ทหารเรือดำเนินการต่อเรือ
อืม วิ่ง ไม่ใช่วิ่งในเกมนะวิ่งใน
โดยใช้ฝีมือของกำลังพลกองทัพเรือเป็นการดำเนินการตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง
ในทีวีนะครับ
และการพึ่งพาตนเอง และเป็นการพัฒนาขีดความสามารถของกรมอู่ทหารเรือ ในการต่อเรือตรวจการปืน โดยมีพิธีรับมอบเรือหลวงแหลมสิงห์ที่มีหมายเลขเรือ
อื มยิงทีเดียวปะเนี่ย
ห้าหกหนึ่ง
ทีเดียวก็พอ
ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เข้าประจำการที่กองเรือตรวจอ่าวกองเรือยุทธการ
อ๋อ อืม
ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ยิงทำไมสองครั้งก่อนนะครับผม
ยี่สิบลำที่เราต่อขึ้นมาได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับส่งผลประโยชน์อะไรกับประเทศชาติของเราบ้างกับการต่อเรือแบบพึ่งพาตนเองได้นะครับ
ว่ากากมาก ยิงอีกที โอ้ยหนึ่งที
ครับผลประโยชน์ที่เราได้รับเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าในช่วงที่เราต่อเรือที่ต่อตั้งหนึ่งเก้าเก้าสิบเก้าเนี่ยนะครับถึงช่วงกลางๆของการต่อเรือเนี่ยนะครับ
โคตรเก่งอ่ะ
ช่างนะครับวิศวกรนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถต่อเรือได้เร็วขึ้น การใช้วัสดุเนี่ยนะครับสามารถใช้กันได้อย่างประหยัดได้ด้วยนะครับแล้วก็
ใช้ปืนโกงไหม
มีวัสดุเหลือที่จะสร้างลำต่อไปนั่นหมายความว่าทุกคนเริ่มรู้วิธีการต่อเรือรู้เทคนิค
ไอ้แป้ง ดูหน่อยดิแป้ง เอาสิ่งที่ผมมาโชว
นะครับในการต่อให้มากขึ้น นะครับและรู้เทคนิคต่างๆที่ใช้ในการต่อเรือครับ
์
ครับก็คือเป็นการสร้างคนและองค์ความรู้
อืม
ใช่ครับ
ของกองทัพเรือด้วยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเกิดใครติดตามข่าวสารเรื่องของความมั่นคงนะครับคงจะคุ้นภาพของการซ้อมรบร่วม
แล้ว ผมศพ
หรือว่าการช่วยเหลือกันต่างๆเนี่ยนะครับเวลาที่เรือของไทยเนี่ยนะครับ
โอ้เสียงกัปตันเลยกลับมาแล้วเราสองศพ
ไป ออกสู่น่านน้ำในทะเลกับเรือนานาชาติเราสู้เขาได้ไหมครับ
เรือของเรานี่ได้มาตรฐานเทียบเท่าระดับสากลนะครับเพราะว่าการต่อเรือเนี่ยเราจะมีมาตรฐานสากลในการ
มาแล้วครับ
กำกับดูแลอยู่แล้วนะครับซึ่งซึ่งเขาสถาบันที่เขาเป็นสถาบันชั้นเดียวนะครับที่มีชื่อเสียงของของโลกนะครับในระดับสถาบันนะครับเรือของกองทัพเรือที่เราต่อเนี่ยเราก็จะ
เอฟบีไอ งา
ปฏิบัติตามกฎข้อใหม่ของสมาคมต่อเรือนี้
ไป
ครับก็คือเรือของเรานี่ภาคภูมิใจไม่แพ้ชาติไหนแน่นอน
หกแล
ครับผม้
ว
แล้วเรือแต่ละลำนี้นะครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าถ้าคุณอยากจะซื้อใหม่เรือราคาก็จะสูงมาก
อื ม ครับผม
ใช่ครับราคาสูงมากครับก็ถ้าเกิดเราเราเราต่อเองเนี่ยนะครับ
อ้าวมายุ่งเพื่อนเรา โอ้ my god
สิ่งที่เราประเมินค่าไม่ได้นะครับคือในเรื่องของ โน้ตฮาวหรือองค์ความรู้นะครับของไม่ว่าเป็นของวิศวกรหรือของช่างนะครับ
ครับ
เมื่อเขาต่อเรือมากๆขึ้นเนี่ย เขาจะได้ประสบการณ์นั้นขึ้นมาแต่วิชาการกีฬาองค์ความรู้ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่เราประเมินค่าไม่ได้นะครับแต่ทุกคนก็จะมี
เรื่องนี้
ประสบการณ์แล้วก็ ความรู้เนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะไป สร้าง เรือในขณะที่ที่ดีนะครับ
และงบประมาณก็ไม่ถูกเข้าประเทศด้วย
ถูกต้องครับก็เป็นการ ว่าจ้างเรือต่อเรือในประเทศนี่ก็เป็นการพึ่งพาตัวเอง อย่างยั่งยืนเช่นเดียวกันนะครับก็จะเกิดกองทัพเรือ สามารถที่จะมีจุดต่อเรือในประเทศซึ่งเป็นของคนไทยสามารถต่อเรือไว้ใช้ในราชการได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งปัจจุบันกองทัพเรือเราก็ปฏิบัตินั้นอยู่นะครับให้เกิดการพึ่งพาตัวเองภายในประเทศ
ในแต่ละครั้งที่จะมีการต่อเรือลำหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับจะมีแนวทางหรือปัจจัยอะไรในการพิจารณาบ้างครับ
อือหือปืนทองโคตรเท่ครับ เคยเห็นปืนทอง
ครับสำหรับการต่อเรือ
ที่มีคนได้ปืนทองเออผมกำลังโหลดโอ้ย
ที่จะต่อเรือประเภทใดๆขึ้นมานะครับ หนึ่งคือเราจะต้อง
วันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ให้เรือนั้นน่ะ มีความสอดคล้อง